วัตถุมงคลดัง ขลังดี ส่งท้ายปลายปีต้อนรับศักราชใหม่ พระขุนแผนพายแก้วมหาเศรษฐี พระดีพิธีเข้ม เกจิดัง รวมพลังปลุกเสก รุ่นแรก Kampeenews วิ่งฉิวด้วยยอด มองมุมไหนก็สวย สุดยอดด้วยมวลสาร เปิดตำนานขุนแผนเด็ด รวม 21 เกจิแห่งยุค ประจุพระคาถาอาคม ระดมใส่ให้บังเกิดพุทธคุณเข้ม ถ้าพูดแบบวลีฮิตคนรุ่นใหม่ ก็ต้องบอกว่าของแท้ งานดีทำถึง เห็นแล้วจึ้ง ตรงปกไม่จกตา มาแรงจริงๆไม่อิงประชาสัมพันธ์เวอร์ บูชาไว้ไม่ผิดหวัง ทั้งปังทั้งเฮง หลายคนที่รับไปสวมใส่บูชา ต่างบอกว่างดงามตามที่เห็น โดดเด่นด้วยพิมพ์ทรง เนื้อหาจัดจ้านงานคุณภาพดี แถมมีประสบการณ์กล่าวขานไม่เว้นวัน 21 เกจิล้วนไม่ธรรมดา สืบสายวิชามาหลากหลาย ทั้งสายเมตตา โชคลาภแคล้วคลาด ถ่ายทอดเป็นตำนานจากรุ่นสู่รุ่น เกจิเมืองแม่กลอง หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ หลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชาโคสิตาราม หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญ เกจิเมืองชน หลวงปู่ฮกวัดมาบลำบิด หลวงพ่อต้อยวัดหนองรี หลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดง เกจิเมืองสุพรรณ หลวงปู่ทูบวัดลาดน้ำขาว พระอาจารย์โอวัดแค หลวงปู่ดุสิตวัดพระลอย เกจิเมืองกรุงเก่า หลวงปู่ทองหล่อวัดโพกบเจ้า หลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตร พระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์ เกจิเมืองนนท์ หลวงพ่อออสวัดหูช้าง หลวงพ่ออ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์ พระอาจารย์เดี่ยววัดสะพานสูง เกจิเมืองกรุง หลวงพ่ออึ่งวัดเสิงหวาย เกจิฉะเชิงเทรา หลวงพ่อช้างวัดจุกเชอ เกจิเมืองตรัง หลวงพ่อประสูติวัดในเตา เกจิอ่างทอง พระอาจารย์อนุวัฒน์วัดทางเรือ เกจิสายเพชรบูรณ์ หลวงพ่อตีวัดพระแก้ว เกจิเชียงราย ครูบาอริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณ นอกจากนี้ยังมีวาระพิเศษโดยหลวงปู่เปลวัดเจ็ดลูกเนินระยองอีกทั้งอาจารย์ป่องน่วมมานา ฆราวาสชื่อดังแห่งบ้านมีดี บุตรชายอาจารย์เที่ยง รวมพลังฆราวาสขมังเวทนำทีมโดยอาจารย์แขกรือสอร่วมสร้างสรรค์ร่วมเสกบันทึกไว้เป็นตำนาน พระขุนแผนใครๆก็สร้างได้ใครๆก็สร้างดี Kampeenews สร้างทั้งทีจึงตั้งใจให้ดีสมกับเป็นรุ่นแรก จึงไม่แปลกที่ได้รับความสนใจจากนักสะสมสายขุนแผนและแฟนคลับ แฟนเพจอย่างล้นหลาม ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้ครอบครองเป็นเจ้าของพระขุนแผนรุ่นนี้ ขอให้โชคดีได้รับบารมีจากองค์ท่านเป็นสิริมงคลตลอดกาลและตลอดไป